อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะฮะ ก็คือสามารถเปิดกระโปรงได้นั่นเองครับ นี่มีเครื่องด้วยครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 9Jump Channel และวันนี้ครับผมมีรถมารีวิว คันนี้นี่เองครับ โอ้โห สวยมาก ๆ ครับ 2004 Honda S2000 สุดยอดมาก ๆ ครับคันนี้ครับ Honda S2000 ฮะสวยจัด ๆ เลย และข้างในนี้นะครับ คันข้างในจะเป็นยังไง จะสวยขนาดไหน ไปชมกันได้เลย ไปแกะกล่องกัน ดูรายละเอียดกล่องก่อนนะครับ ก็เป็นของ Matchbox นะฮะ Moving Parts ครับผมนะรุ่นนี้นี่เองครับ 2004 Honda S2000 ครับ สวยมาก ๆ เลยนี่สามารถเปิดนะครับ ฝากระโปรงได้และมีเครื่องด้วยครับ ที่เจ๋งคือตรงนี้ฮะ อันนี้ผมก็ได้มาจากนี่เลยครับโรบินสันนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ราคา 250 แต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยลดราคา 30% จะอยู่ที่ประมาณ 170 บาทครับ เห็นแล้วสวยมากๆ คันนี้นะฮะ ตอนที่อยู่ในเชลนะ กับเพื่อนนะ คันนี้นี่สวยแจ่มโดด เตะตามาอยู่คันเดียวครับ คันอื่นไม่มี คันไหนสู้คันนี้ได้เลย สวยจริงๆครับอ่ะ ไปแกะกันเลยครับผม นี่ครับผม มาดูรายละเอียดรถกันครับ ด้านข้างก่อน ปิดฝาไว้ก่อน โอ้โห สวยจริงๆครับ แม็กนี่คือแบบ ห้าก้านสีทอง ล้อพลาสติก ไม่ได้ล้อยาง ล้อพลาสติกครับ แต่สวยมากๆครับ ด้านหน้าครับผม นี่ มีไฟนะครับ แต่ไม่มีตราตรงนี้นะ เป็น Honda แต่แบบนี้สวยครับผมกระจังหน้านะฮะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านหลังครับ ไฟครบนะฮะ นี่ นะครับผม S2000 เนี่ยไฟครบนะครับ แล้วก็ S2000 นะครับนี่มีตรา Honda อยู่ด้วยนะครับ มีไฟเบรกนะฮะ ด้านบนนี้ด้วยนะครับผมฮะท่อคู่นะครับนี่โทโบนะฮะ มาดู ตรงคนขับกันบ้างครับ โอเคครับ ที่นั่งนะครับ คนขับก็เป็น ฝั่งซ้ายนะฮะ ข้างในสวยเลยนะครับนี่เบาะ สวยเลยนะฮะ มีเกียร์มีเบรกนะครับผมเอาไว้ดิฟนะฮะประตูเปิดไม่ได้อ่ะโอเคมาดูด้านใต้ท้องกันบ้างครับ ใต้ท้องก็เนี่ยครับ2004 Honda S2000 นะครับผม ของ Matchbox นะฮะ นี่ สเกล อันนี้ไม่เหมือนกับ Majorette เนาะ สเกลผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนไว้ตรงไหนนะฮะ ก็ Made in Thailand นะครับผม โมเดลปี 2017 นะครับอ๋อสวยมากๆครับ ข้างล่างนี่เป็นเหล็กนะเหล็กทั้งคันนะฮะ เนี่ย มาดูด้านหน้าครับอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะฮะก็คือสามารถเปิดกระโปรงได้นั่นเองครับ และเรามาเปิดกระโปรงกันนี่ปั๊บ นี่มีเครื่องด้วยครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับเครื่อง นี่ฮะ ถูกใจสายโมเขาแหละครับนี่คือเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสวยจัดๆเลยครับ นี่ฮะ เห็นไหม เป็นเครื่องแบบนี้ สวยมากนะครับคันนี้ เห็นแล้วแบบ ชอบเลยอ่ะโอ้โห แจ่มจริงๆครับ นี่ Honda S2000 คันนี้นะครับต้องบอกว่าถูกใจวัยรุ่นยุค 90 แบบผมมากๆเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับน้องๆพี่ๆล่ะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคันนี้ฮะ ใครที่อยากจะหามาสะสมนะครับก็ลองไปหาดูได้ครับแถวห้างชั้นนำทั่วไปครับน่าจะมีแหละนะครับแต่ว่าที่ฟิวเจอร์เนี่ยเหลืออยู่คันเดียวนะคันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาลงอีกหรือเปล่านะครับถูกใจมากๆเลยครับผม โอเคก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ